ไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว ใครโทรมาตอนนี้เนี่ยโอ้ยกูจะไม่ว่างโทร ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ไอ้สัตว์ของแท้ครับ มึงโทรมาหาพ่อมึงตอนนี้ ภูมิใจเสนอ Far Cry 3ยิงข้างข้างกว่าเดิม อะไรครับเนี่ยอยากบุกแบบ hardcore แต่ไม่ได้บุกแบบ hardcore กูตาย hardcore แล้วเนี่ย ไปครับ ว่าไหน บอกเลยว่าถ้าพี่ไกด์มานั่งด้วยนี่พี่ไกด์จะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง ที่พี่ไกด์ไม่อยากนั่งอีก แปลว่าคุณนั่งครั้งเดียวพอ พี่เนมก็เช่นกัน นะครับ สะพานเนี่ยมันง่ายได้ครับโอ้ขับง่ายได้ ออกจากแมปอีกแล้วเว้ย ผลแม่ง เว้ย มึงทำให้กูรู้แย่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  มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน เอ้าปลาใส่แม่งเลยเฮ้ ตูม <laughs> กูแม่งขับรถมาอย่างดีเทที่กูจะยิงกูปลาใส่เลยโคตรโหด โหอะไรวะ มันไม่ hardcore เลยอ่ะ เดี๋ยวโปรแกรมหลุดอีกนะครับ หลุดอีกนี่เซ็งอ่ะ ได้ถ่ายใหม่เลยครับไม่ต้องห่วง จริงๆก็ไม่อยากถ่ายใหม่แล้วนะแต่ถ้ามันถ่ายใหม่ก็เซ็งอะ โอ้โห ไม่ต้องอะไรละกูว่า วันนี้กูไม่ถึงสักทีอ่ะ มีเรือไหมวะโอ้ มีเรือนี่จะดีมาก อ้าวทำไมตายอ่ะ ตายเพราะอะไรวะลงน้ำเหรอ โอ้เสียฟางไปเลยหนึ่งตัว
Here's the cannon. Now for the alarm.
โอ้ยตายมันเดินอีกแล้วครับท่าน มันเดินเองอีกแล้วครับท่าน เอาแล้วทำไมกูมาเริ่มเนี่ย What the fuck โอ้ทำลายสัญญาหมดแล้ว โว้อะไรล่ะ โว้อะไรล่ะไปดู วางระเบิดแม่ง ไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ใครโทรมาตอนนี้เนี่ยโอ้ยกูจะไม่ว่างโทร ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ไอ้สัตว์ของแท้ครับ มึงโทรมาหาพ่อมึงตอนนี้ ไอ้กิ้วพ่อมึงนี่ กูไม่ว่างอยู่เนี่ยกูโดนจระเข้เด็กแม่งไตกิ้วไตกิ้วอะไรแหละ เมื่อกี้ผมไม่รู้ โอ้ โอเชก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  กูไม่ไหวแล้ว โอ้
You better show yourself! Where is that shithead? Get him! Come on! Shit! Who this again? Bitch, I will find you! I'll get him this time. Fuck yeah! I'm gonna fuck you up! What will take you down? All right. You want to play hide and seek? Keep your eyes open. There he is! I'm moving! Come on! Let's get him! Oh my God! You're mine, shithead!
ยิงเร็วๆ นี่แน่ หมดยัง เฮ้อเหนื่อย ไม่เอาปืนเนี้ยโอ้ เฮ้ยฆ่าหมดค่ายครั้งแรก ไปครับกลับไปที่เดิม ผมว่าเปิดเสาสัญญาณก่อนดีกว่าวะ โอเค คลิกดิตัว B อ่ะ เปิดเสาสัญญาณก่อนเลย ไปครับ เสาสัญญาณ เสียดายภาคนี้มันไม่มีให้นอนถ้ามีให้นอนนะผมว่า น่าจะนอนได้นะครับ เพราะไม่รู้ว่ามีเตียงไว้ทำไม <laughs> มีเตียงไว้แต่ไม่ได้นอนโอ้เซ็ง เพราะภาคอื่นภาค4มันเร่งเวลาได้ไง ส่วนภาค5ไม่รู้ครับ น่าจะนอนได้เหมือนกันหรือเปล่า ส่วนภาค6นี่นะ ไม่แน่ใจครับ โอเค ขึ้นเถาพันเขย่าที่เดียวรถก่อน โห ค่อนข้างสูง สูงมาก สูงเหลือเกิน สูงสุด แห่ง ภูเขาไฟฟูจิ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมก็พูดซะเวอร์อะ กูจะหน้าแพ้ กูจะล่าแพ้อะไรของมึงเนี่ย กูไม่ได้มาล่ามึง ชิบหายกูจะล่าแพ้ เฮ้ยกูจะขึ้น โบกกูจะขึ้นกูจะขึ้นกูจะขึ้น กูจะขึ้น อะไรของพวกมึงไม่ให้กูขึ้นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหพลังงาน นั่นมาได้ไงอ่ะ ไอ้เฮ่มาได้ไงวะ
Jason, fine piece of
เจสันหน้าอะไรมัน
Now, tell me about your friend.
ไมเฟนพ่อง
The radio said Vaas was recording ransom videos at PC, but...
อ่ะ
PC? PC. Pirate Cove. But we call it
อะไรโค้กไงล่ะ
Cove. That's one of his places.
แต่กูเรียกว่าสัตว์สิสัตว์โค้ก
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the past will help you succeed.
เจ สัน ให้กูออกก่อนได้ไหมเนี่ย ว่าไงป้า
Those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear.
พูดมากชิบหายป้าป้าต่อยกับผมป้า โอ้ยภารกิจใหม่มาครับ เมื่อกี้ยังเปิดเสาสัญญาณไม่เสร็จสมบูรณ์เลย แล้วทำไมมันไม่ไปเกิดที่เสาสัญญาณเลยวะโอ้เซ็ง นั่นไงว่ามันมาก ว่ามันมากมันตกน้ำให้เลยเจสัน นายนี่มันทรยศเรา นายเป็นเจ้าของเกมใช่ไหมบอกมานะ บอกมา เฮ้ยรถนี้คุ้นๆเหมือนที่พี่เอกเคยบอกว่าพี่เอกจะมาขับวันนั้นผมขับแทนพี่เอกครับ ไปครับ ไปครับ ผมขับแทนพี่เอกเอง พี่เอกว่าขับไประวังโดนนะไม่โดนนะครับ ผมไม่โดนหรอก ผมขับสันทันทาตยานรถคันนี้ผมขับเทพมาก ไม่มีทางที่จะขับ ได้ เหรียญทองครับบอกลง โอ้ เฮ้ย กี้ผมเจอเสือ ว่าจะขับชนเสือซะหน่อยแต่ด้านไม่ขับชนเสือดีกว่าเดี๋ยวมันโหดร้ายเกินนะครับ <laughs> เดี๋ยว มันยิงอะไรกันยิงเฮ่เหรอ ไม่รู้ว่าผมไปก่อนนะ จะยิงอะไรก็ช่างมันนะครับ แต่ขออย่างเดียวผมขอไป นะ ในสุดผมมาขับรถพี่เอกมา ถึงเสาสัญญาณ มันติดอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ อ๋อโปรแกรมมันจะหยุดอัดครับ โอ้อีกนิดเดียวก็ไม่ได้โอ้อะไรเนี่ย ผมว่าพอก่อนดีกว่ามั้ง โอเค ผมมาถึงเสาสัญญาณตรงนี้นะ ผมว่าต้องจุดก่อนละ ไม่งั้นมันในนั่นแน่ ถ่ายได้อีก20 นาทีครับ ได้20 นาที ผมจะเปิดเสาสัญญาณนี้ให้ได้ โหแหลกมากครับ อยู่ดีๆก็แหลกขึ้นมา ไม่รู้ทำไม พลังงานมันถึงร้ายแรงขนาดนี้ เสานี่มันแบบ เริ่มไม่เป็นเสาแล้ว เปิดเสาสุดท้ายอ่ะ เปิดเสาสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บ ก่อนจบคลิปดีมาปิดน้องสี่จุ่มครีมจุ่มนม โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยไป PC กันใน part หน้านะ ผมไม่รู้ว่ามันจะไป PC ได้หรือเปล่า แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะสนุกกันนะครับ ได้ sniper มาด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ save ก่อน ต้อง save ไปเยอะ ถ้า save ไปเยอะขนาดนี้มันไม่ save ให้ก็ ถือว่าเฮ้ยเต็มเหนื่อยเต็มทีแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ